เดี๋ยว
โอ้ว่าไหนว่าไหนโอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แล่นหนีได้ไหมเนี่ย
เอ้ยแน่นอนแน่นอน
เดี๋ยววันนี้กระบะใช่ให้มัน
เอ้ยแน่นอนเหรอวะ
โอ้ยนี่แล่นหันนี่เลยนี่
เอา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล่นบ่ได้ผม
ไปไปยาวไป
เอาวะ คนแล่นนี่
โอ้แน่นอนเหรอวะ
เฮ็ดกระบะใส่ก่อนน้องลุงนะ
แมน
เฮ็ดกระบะได้แก้ของได้เลย
เดี๋ยวจอดจอด
เฮ็ดกระบะได้แก้ของเลย
จอดจอด ใส่เก้าอี้เบิ่งดูหมองนั่งอ่ะ
จัดส่งจัดส่ง
บ่เบิ่งดูหมองนั่งเบิ่งยกออกเบิ่งดู
ฮะมันกันสมีแล้วใช่แล้ว
เบ ยหมองนั่งแน่นอนนะวะ
ว่าเดี๋ยวเฮ็ดกระบะออกมาแก้ของก่อน
โดยช่างบิน
แจกหน่อย คือที่เฮ็ดลากผ่านข้างหลัง มันสิสมัยพวกเรา
โอ้แน่นอนนะวะ <laughs> รถไถน้อยครับรถไถน้อย ดัดแปลง
เบิ่งอย่างมันตัวอย่าง
เบยมีหอดยาง ยางรถจักรยานครับ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ด หยังเพิ่นเอิ้นสาลี่น้อยว่าจะใส่ปุ๋ยใส่หยังว่าซั่นใส่สิ่งใส่ของ บ่ทันสมบูรณ์ครับบ่ทันสมบูรณ์ โอ้ยล้อรถน้ำยายแดง <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน รถไถน้อยพ่วง โอ้ยเฮ็ดเอาง่ายๆนึงตัวนี้แหม คือกินง่ายใช่ล่ะครูบา โอ้ทั้งเก้าอี้ ตอนเหล็กออกมานี่เฮ็ดเป็นโค้งขึ้นมานี่ ก็ขี่ได้แล้วตัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับผม คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับ โอ้ถ้าได้เสร็จ
เฮ็ดฐานซี่ไปเก็บมันแล้ว
โอ้คันมีเหล็กได้แล้ว โอ้ย
ตอนนี้เขาก็เอาตั้งแต่เล็กมาต่อคอก
อดสบายในห้องใส่กันอยู่
เล็กมาต่อคอกมาว่าได้แก้
เดี๋ยวเฮ็ดแล้วจังทายใหม่อีกเนาะ เอา
ขันมันมาคำมาเดียวลงมากบเขาทีนี้ผม
โอ้เบยมันคำแล้วก็เอาละ
เฮ็ดผานั่นหัว ผมเฮ็ดหัวหมูน้อยไปแล้วนี่
เอา ฝากกดติดตามช่องสัญญานักแสวงโชคเนี่ยด้วยครับเนาะ รถไถน้อยโดยช่างบิน
ขายแล้ว
<laughs> ถ่ายแล้ว ขันท่าเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเนาะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ